สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้ามาพบกับผมอีกแล้วการเล่น Minecraft ในโลกหิน อี พี สอง นะครับผม อี พี นี้ยาวแน่น่าจะสัก ยี่สิบ นาที เพราะว่าวันนี้เป็นวันถ่ายคลิปยาวอีกแล้ว ก่อนอื่นเลยผมขอแจ้งเลยว่าวันถ่ายคลิปยาวของเรา จะเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์แทนนะครับผม เพราะว่าเป็นวันที่ผมได้หยุดพักผ่อนจากการไปโรงเรียนสุดปวดหัว ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เจอกับครูที่ค่อนข้าง นิสัยดี จนผมเริ่ม ไม่อยากไปเรียนเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไร ผมก็จะไป เพราะมันคือหน้าที่ของผม นะ ไม่รู้ว่าบางทีผมก็ไม่เข้าใจครูเขาเหมือนกันว่าครูเขา จะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่เขาก็สามารถทำแบบครูคนอื่นได้ จริงๆนะ ผมไม่รู้เขาทำตามหน้าที่ของเขาหรือเขาทำเกินหน้าที่ แต่ช่างมันอย่าไปดราม่า ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ต่อ คือว่ามันเป็นโลกหินนะ เราก็ต้องขุดเพื่อ เราก็ต้องขุดหินให้มีพื้นที่ใหญ่ขึ้น โอเค ได้เวลาวางแผนเกมหลังจากที่แพร่มมานาน เราจะขยายพื้นที่สักตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาให้กว้างเลย เอาสัก ประมาณขอกะระยะก่อน ผมขุด ผมขุดกว้างได้สักแปดบล็อกแล้ว แล้วผมจะไปขุดฟากนู้นให้ครบ ท็อตไม่พอต้องคราฟท็อตเพิ่มโดยการ วางอย่างนี้ แล้วเราก็ เอาอันนี้มา แปลงเป็นสแลบแล้วก็ใส่ลงไป โอเคครับ หลังจากที่ผมได้มาแล้ว เราก็จะเริ่มทำท็อตขึ้นมาเลย สิบสอง อัน ได้เวลาไปขุดต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ขุดมาแปดบล็อกแล้ว แล้วก็มีโรนัลโดโกด มาด้วย ผมเชียร์โรนัลโด ผมไม่สนด้วย โอเคครับ ผมก็กะระยะได้แล้ว ได้แล้วได้เวลาขุดตรงนี้ออก เพื่อที่จะขยายแลนด์ของเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้น แหมระหว่างขุดผมก็จะหาอะไรแพร่มไปเรื่อยนะ เพราะว่ามันว่าง นั่นแหละ โอเค คือว่าช่วงนี้ที่ผมไปทำช็อตก็พูดมาสองคลิปแล้ว ไม่พูดคลิปที่แล้วไปแล้ว ก็คือผม แค่อยากทำช็อต เพราะว่า ทำคลิป แบบว่ายังไง ทำคลิปยาวแล้วมันไม่ค่อยมีคนดู แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าพอพอทำคลิปยาวแล้วทำให้ผมทำให้คนดูได้ใช้เวลาร่วมกับผมไปเรื่อยๆอะนะ ก็คือแบบมันชิล คือง่ายๆคือ ถ้าคุณดูช็อตผมผ่านๆคุณอาจจะเห็นผมบ่อย จนคุณอาจจะรำคาญแล้วค่อยติดตามทีหลัง แต่ว่าถ้าคุณดูวิดีโอผมมันก็จะเป็นแบบว่ายังไงอะ มันก็จะเป็นแบบทำให้คุณรู้สึก ชื่นชอบคลิปวิดีโอ ถ้าคุณชอบจริงๆอะนะ แล้วดูแบบดูได้จนมาถึงตอนนี้ถือว่าคุณไม่ธรรมดาแล้ว เพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าผมเป็นคนพูดแล้วน่าเบื่อมากเลย พูดแบบ คือพูดยังไง คือพูดแล้วมันน่าเบื่อมันไม่น่าฟังอะเข้าใจไหม ยังไง คือนั่นแหละ มันไม่มีเสน่ห์ในการพูดเพื่อนบอก คือฟังแล้วจะหลับฟังแล้วง่วงอะไรเงี้ย ผมว่าคงไม่ต่างอะไรกับการที่ผมนั่งฟังครูวิทยาศาสตร์สอนในคาบมาสองชั่วโมงหรอก แต่ว่าก็นั่นแหละ คือ ผมเป็นคนพูดมาก หมายถึงพูดมากในบางครั้งที่อยากจะพูดหรือจำเป็นต้องพูดอะนะ คือถ้ามีเพื่อนอยู่ในห้องสักสองคน แล้วผมอยู่กับเขาแล้วต้องเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะ ผมอาจจะแบบว่า ชิลๆแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนเป็นคนนำเพื่อนไปทำนู่นทำนี่ แต่ว่าบางครั้งที่ บางครั้งที่ผม อยู่คนเดียวผมก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด หรือว่าบางครั้งที่ผมอยู่กับคนที่ไม่สนิทผมก็ไม่ค่อยพูด แต่การอัด YouTube มันก็ช่วยเปิดโอกาสให้ผมได้ฝึกพูดบ้าง จนเพื่อนบอกว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ผมทำ YouTube มา มันก็ทำให้ผมได้พูดเก่งขึ้นบ้าง นิดหน่อยอะนะ ก็จริงแหละ มันก็จริงที่ผมพูดเก่งขึ้นแต่แบบ บางครั้งผมก็ยังพูดติดๆขัดๆเหมือนเดิม ผมก็ไม่เข้าใจว่า ผมพูดติดๆขัดๆไปแล้ว ไม่เข้าใจว่าแต่ก่อนผม พูดผมกลับไปฟังคลิปแรกตัวเองนะ ตอนเล่น Minecraft อี พี หนึ่ง E แบบอันแรกเลยอะ อันที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งอะ คือแบบมันค่อนข้างขัดใจอยู่นะ ผมกลับไปลบชมในฐานะผู้ชมอะ แล้วผมพยายามกลับเอาตรงนั้นอะมามาแก้ไขในปัจจุบันอะ แต่สรุปก็คือการที่ผมจะทำให้มันดีขึ้นมันต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้น เช่นผมจะต้องเติม CapCut Premium ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผู้ติดตามผมยังไม่ถึงห้าร้อยช่วยกดติดตามผมหน่อย คือผมยังไม่มีเงินจากการทำ YouTube แล้วก็ไม่ค่อยมีต้นทุนจริงๆมันก็มีต้นทุนแหละ แค่ต้นทุนส่วนใหญ่ของผมหมดไปกับน้ำโค้กและกาว อ่าทำไงได้มันอร่อย แต่โรนัลโดไม่กินน้ำโค้ก เพราะอย่างนั้นผมจะไม่กินน้ำโค้ก ซื่อ อะไร นั่นแหละผมไม่ใช่ไอโชว์สปีด ช่างมันเถอะ เราก็ขุด ผมแพร่มไปแพร่มมานี่คือ ขุดได้เยอะแล้วนะ ถือว่าแจ่มเลยทีเดียว ฟึบ คือถ้าจำไม่ผิดหัวเห็ดมันสามารถเอาไปทำอาหารได้ ซึ่ง อี พี ที่แล้วผมก็ทำมาแล้ว โอ้ ถือว่าดี อะไรเนี่ย จะผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์แบบนี้ไม่ได้ ไอ้แกะกับไอ้โรนัลโดจูเนียร์ คือ เราขุดตรงนี้ก่อน โอเค อีกนิดเดียวจะเสร็จละ ไอ้อะไรเนี่ย ไอ้แกะมาบังทำไมวะ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย ชึบ ผมว่าผมต้องเก็บของเพิ่ม อะไรเนี่ย วันต้องติดลบสาม โอเค คือจำได้แล้วคือพี่ชาย เอ่อ เก็บเก็บเก็บของ เก็บพวกหินแล้วกัน เพราะว่าหินบนโลกใบนี้มีอยู่รอบล้อมตัวผมเต็มไปหมดเลย เว้ย กดผิด นั่นแหละ มันมีเต็มไปหมดเลย เราสามารถหาใช้ได้ตลอดเวลาที่ต้องการ จริงๆต้นสปูดนี่ก็เอาไปทำเป็นต้นไม้ใหญ่ได้นะ แต่ผมขุดข้างบนไปสูงๆอ่ะ เอ๊ะ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าโลกข้างบนเป็นยังไง ใครอยากรู้บ้างเดี๋ยวผมพาไปสำรวจโลกข้างบน แป๊บหนึ่ง เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ติดลบสามเว้ย โอเค หาหินมา แล้วเราก็คราฟ pickaxe สัก สองอัน ชึบ แหม เรา time skip ดีไหม หรือว่า ถ้า time skip บ่อยๆ มันก็ทำให้คนดูไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเรา แต่ว่าถ้า เรา ถ้าเราเร่งบ่อยๆเอ้ยแต่ว่าถ้าเราแบบว่าพูดแพร่มไปเรื่อยบ่อยๆมันก็ทำให้คลิปวิดีโอน่าเบื่อเพราะอย่างนั้นทำ skip ดีกว่า โอเคผมเพิ่งไปพบเจอมาว่า คำอธิบายของ mod นี้ก็คำอธิบายของ mod ที่ผมเล่นก็คือ ข้างบนมันจะไม่มีโลกข้างบนอ่ะคือยังไงมันก็เป็นหินหมดเลยอ่ะข้างบนมันคือหินแบบฮออีนอหินนะทุกคน cobblestone นะทุกคน คือมันเป็นหินแบบ ก้อนสี่เหลี่ยมเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็เป็นใครไม่รู้ที่อยู่ท่ามกลางก้อนสี่เหลี่ยมนั้น แล้วเราก็ต้องมาใช้ชีวิตกับบล็อกพิเศษที่มันเปลี่ยนรูปร่างได้ นั่นแหละนะส่วนใครที่จะไปหาเล่นตามก็ไปดูในแอปแนะนำ mod ของผมได้มันก็มีอยู่ในแอปนั่นแหละใน short นะ เอ่อ ผมรู้สึกตอนนี้ผมเหมือนเป็นหมูเฮ้ยเหมือนเป็นคนที่ฮอตฮิตในหมู่พวกสิ่งมีชีวิตสี่ขาสามขาเต็มไปหมด สิ่งมีชีวิตสามขานี่มีด้วยเหรอ อ๋อเราไงแต่เรามีสองขาให้ทายเอาเองว่าขาที่สามคือขาไหน เออโอเคตกตกอะไรเนี่ยเออ ผมว่าผมจะต้องขยายพื้นที่ดินเพิ่มมาแหละ ชึบ เรามีดินอยู่ยี่สิบก้อน เราตรงนี้หนึ่งสองสามสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด สามหกสิบแปดโอเคขุดตรงนี้ แล้วเราก็ลากตรงนี้ไป โอเคถือว่าเราเรียนวิชาคณิต ตอนป สอง ได้คล่องแคล่วจนสามารถท่องแม่สูตรคูณได้ เยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง มองอะไรหมูเดินจับกินเลย เฮ้ยเหมือนเราสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในเกมนี้ได้นะเนี่ย เหมือนมันจะกลัวจริงๆด้วย ออกไปถ้าไม่อยากเป็น โอเค ผมหวังว่าคนดูยังไม่อยากเห็นภาพที่อนาถสายตาหรอกนะแต่ว่า คือ มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเขาเอาหน้าซุกดินลงไปเรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากผมไม่เกี่ยวข้องเลยกับเหตุการณ์นี้ ใช่ไหมไอ้หมู ไป โอเคหลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุเราขอ ไว้อาลัยเขาได้เตาเผา โอเคหลังจากที่เขาโดนไว้อาลัยเสร็จแล้วเขาก็ กลายเป็นผงธุลีสุดแสนอร่อย นะ เหมือนมันจะมีวัวไปตามหาวันพีซแต่ผมเชื่อว่ามันจะไปกลับมา อืมตะเกียงตรงนั้นน่าเอาไปเหมือนกันนะแต่ว่าเอาไว้ตรงนั้นแหละดีแล้วมันสวยดี เหมือนตรงนี้เราสามารถสร้างเป็นสระน้ำได้ถ้าเรามีน้ำ จริงๆเราก็มีแต่เราต้องมีน้ำเพิ่ม ดูซิในหีบเรามีน้ำเก็บไว้ไหม โอเคไม่มีไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำเลย ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะทำ skip ดีไหมเราเก็บของตรงนี้ก่อน ไม่ไม่ skip เว้ยไม่ไม่เอ้ยถ้าเรา skip เดี๋ยวคลิปนี้มันก็ไม่จบดิ คือไม่ใช่ขี้เกียจถ่าย คือถ้าเป็นวันอาทิตย์แต่ผมถ่ายได้ทั้งวันอ่ะเพราะว่าผมว่างเว้นจากทุกสิ่งทุกอย่างเลย อ่าอันนี้มี spoil error มานิดหนึ่ง คือว่า ผมจะถ่าย vlog แบบว่ายังไง ผมจะถ่าย vlog หนึ่งวันในโรงเรียนของผมว่าผมต้องทำอะไรบ้าง ไม่ไม่ใช่หนึ่งวันในโรงเรียนหนึ่งวันในชีวิตผมว่าผมต้องทำอะไรบ้างใน ชีวิตของผม ตั้งแต่ตื่นนอนยัน อะไรวะ ตั้งแต่ตื่นนอนยันแบบว่า นอนเลยนะ ก็จะพยายามอัดคลิปให้สั้นที่สุดให้เป็น short แล้วก็เอาไปลงอะนะ มันน่าจะมาช่วงผู้ติดตามครบห้าร้อยคนนั่นแหละ ถือว่าเป็นหนึ่งใน challenge ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนผมมันท้าทายผมมา จริงๆผมไม่ทำตามก็ได้ แต่ว่ามันบอกว่าเดี๋ยวมันให้ตังค์ร้อยหนึ่ง ก็ไอที่ไอเพื่อนคนเดียวกับที่มันจะให้ตังค์เมื่อครบห้าร้อยผู้ติดตามนั่นแหละ แค่มันขอเพิ่มเงื่อนไข เหมือนมันไม่อยากเสียตังค์ฟรี ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ชึบ เฮ้ย ไอพวกสิงสาราสัตว์ เดี๋ยวโดนจับแดบหมดหรอก ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมากวนผมระหว่างการทำงานสุดหัด เออ ดีเว้ย มีโรนัลโดตั้งหลายคน ผมส่งลงไปเล่นทีมฟุตบอลเดอร์เนี่ย ส่งลงไปสองตัวนี่แบบ ชนหมด ชนประตูพัง เอ้ย นี่ขนมปังฟรี แล้วก็ไม้ฟรี แล้วก็อะไรเนี่ย ไม้ไม้ขาวอ่ะ ผมบ้านบ้านผมเรียกไม้ขาว ไม่แต่ผมเรียกไม้ขาวเอง บ้านผมไม่มีใครเล่นไม้ครับ ยกเว้นน้องสาวผม ที่มันก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เก็บของนิดหน่อย ชื่อการเขาบอกว่าการพูดมากมันทำให้หลายคนหลายคนได้รู้ถึง สิ่งที่มันเป็นเรื่องของเราอ่ะ คือการพูดเหมือนการ บ่งบอกหรือสื่อสารอะไรออกไป แล้วอ๋อ อัปเกรด คือเขาบอกว่าการพูดเหมือนการสื่อสารอะไรออกไป เพื่อให้คนอื่นรับรู้เรื่องของเรา แต่การที่เราไม่พูดมันก็จะเป็นการเก็บข้อมูลข่าวสารไว้ที่ตัวเราเอง ซึ่งบางครั้งมันก็ดีบางครั้งมันก็ไม่ดีนะที่เราพูด ถ้าพูดในจังหวะที่ดีเราก็สามารถสร้างโอกาสได้ แต่ถ้าพูดในจังหวะที่มัน ไม่ได้ดีและขนาดนั้นเราก็จะโดนบอกว่าเสร่อ นั่นแหละผมไม่ได้ด่าใคร คุณอย่าเอาตัวมากระโดดรับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เฮ้ยผมไม่ได้มีเรื่องกับคนดูวะเนี่ย ผมมาทำคลิปนะเนี่ย ชึบเอาไปไอ้หมู อัปเกรดฟึ่ม เป็นโลกแห่งหิน โอ้ bro bro ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย ดาบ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 กูอยู่นี่ ไอ้เชี่ย อ๋อเมื่อกี้ผมเผลอหรือพูดคำหยาบไป มันไม่ใช่ไอ้เชี่ย มันต้องเป็นไอ้สิ่งมีชีวิตเดรัจฉานอยู่ในน้ำ ไม่มีที่ซุกหัวนอน ไม่มีที่อยู่อาศัย และจะต้องหากินซากสัตว์ในน้ำ นี่ไง ด่าแบบ ผู้ดีตรงไหนวะ ใช่ไหมเถอะ โอเค ไม่อ้อมค้อม ไอ้เหี้ยมึงลุกขึ้นมาทำไมวะ ไอ้กระเศษกระดูกหัวขวด คือผมกลัว แบบ YouTube ปรับอะไรนี้ แต่ว่าผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากฎ YouTube มันแค่ห้ามอนาจารแต่มันไม่ได้ห้ามพูดคำหยาบ อ่านะ ผมไม่รู้ว่าคนดูชอบให้ผมพูดคำหยาบหรืออะไรหรือเปล่า What มันมาไงวะเนี่ยเนี่ย แปลก แปลกที่สุดในสามโลก เหมือนตอนนี้เรา เรากำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ไม่ใช่ เนี่ยผมก็หาเรื่องพูดไปเรื่อยได้ ชึบ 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 มาครับ ก็โอ้ ไอสลัดผักทอดกรอบ โอ้ย ยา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 โอ้ยมาพร้อมหินด้วย มาพร้อมฐานด้วย อะไรของมันวะเนี่ย มันโผล่กันมาทำให้ผมแบบหัวใจจะวาย เธอมาได้ได้เวลากินลูกพี่แกแล้ว ลูกพี่แกเป็นอัฐิที่อร่อยมาก อ่า ผมว่าผมจะต้องสร้างกรงสัตว์แล้วแหละ เพราะว่าผมทนไม่ไหวกับเหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อาศัย ทั้งหลายเหล่านี้ที่อาศัยอยู่ร่วมกับผม ขอเวลาคราฟรั้วแป๊บ ตอนนี้ผมคราฟรั้วได้จำนวนหนึ่งละ แล้วเราก็ต้องสร้างทางเข้าออกเพื่อให้เราเข้าไปเยี่ยมชมพี่พี่เขาได้ แล้วทีนี้เราก็สร้างกรงไว้ตรงนี้เลย เราจะได้จับพวกพี่เขามาอยู่อาศัยด้วยกันที่นี่ ชื่อ อย่างแรกเลยเราจะต้องพาสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเข้ามาก่อน นั่นก็คือพวกสิ่งมีชีวิตที่ถูกขนานนามว่าพวกวัวพวกอะไรเงี้ย เอาเข้ามาก่อนเลย มา พวกนี้เยอะนะเนี่ย พวกหญ้านี้สามารถล่อได้หลายตัวอยู่ ยกเว้นหมู เอ้ย อย่ามาเอาประตูสิ เราจะได้ทำงานไหมเนี่ย โอ้ย เข้ามา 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 come on come on โอเค ต้องทุบอันนี้แล้วแหละ ถึงจะเข้าออกได้ ง่าย สะดวก รวดเร็ว เร็ว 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 มา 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 ตามมา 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 โอเค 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 ตามมา ตามมา พี่ชาย พี่ชายอย่าเพิ่งออก โอเค ผมขอเวลาไปเคลียร์แป๊บหนึ่ง หลังจากที่ผมเคลียร์กับพี่ๆเขาเสร็จแล้ว ผมก็อยู่สงบขึ้นเยอะ ยกเว้นไอ้ไก่นี่ที่มันทำให้ผมใช้ชีวิตลำบาก ซึ่งระหว่างที่ผมทำอะไรอยู่นั้น ผมก็ได้รู้ว่าข้าวผมเสร็จแล้ว ซึ่งผมหิวมาก และเวลาของคลิปนี้ก็เหลืออีกหกนาที แม่เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเหลือเกินสำหรับคนหิวข้าว แต่ผมจะไม่ทอดทิ้งคนดู ไปไหนผมจะถ่ายเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าคนที่ดูถึงตรงนี้แล้วเขาอาจจะไม่ใช่คนธรรมดา เขาอาจจะมีจิตสัมผัสระดับพระเจ้า ชื่อ โอเค ถือว่าวันนี้แพร่มไปได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ bro ตัวอะไรวะนั่นน่ะ อ๋อ ขึ้นไปสิง ไอ้ไฟ thank you and you ฉลาดจริงๆเลย ขึ้นไปสิงตัวไหนไม่ขึ้น ไปขึ้นในตัวนั้น โอ้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาแล้วตายอนาถที่สุดในโลก เออ ได้กางเกงมันมาด้วย ใส่เลย เออ ถือว่าดี ถือว่ายอดเยี่ยม โอเค ขุดต่อ ไม่สนใจ ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่สองก้อน เหล็กสองก้อนนี้ จริงๆผมต้องเอาไปตัดขนแกะแล้วนอนได้เลยนะเนี่ย โอเค ถือเป็นการลงทุนที่ดี งั้นลงทุนเลย ชึบ ตอนนี้ผมอยากได้มอดจัดของจริงๆอะเดี๋ยวผมไปหาโหลดฟรีดีกว่า แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยโหลดสัปดาห์หน้า เอ่อ ไอเรื่องอาทิตย์วันอาทิตย์ เดี๋ยวเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้า เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็คือคลิปนี้แหละ โอเค เหมือนพวกพี่เขากระเฮี้ยนกระหือรือกันมากเลย ได้มาแล้วสองอัน แล้วทีนี้เราก็ อืม พี่เคิร์ฟขอของหน่อยเคิร์ฟ โอ้ bro ชับ ชึบ ชึบ โอเค หวานเจี๊ยบ โอเค ได้มาสอง ชึบ ชึบ โอเค ได้เวลาครับเตียงนอน เอาไว้นอนหลับ อยากเพลิดเพลินใจ ชึบ ไหนลองนอนดูดิ ยังไม่มืด แล้วจะดูยังไงมืดไม่มืดอยู่ใต้ดินเนี่ย โอ้โอ้ bro โอเค เรามีทักษะการเอาตัวรอดอยู่ คือเหมือนผมเริ่มชำนาญกับ mod ที่แล้ว หลังจากที่ขุดไปนิดหนึ่งนะ ผมเคยเล่น mod แนวนี้อยู่ มันเป็น mod แนวที่เป็นพวกอย่างเงี้ยแหละ ที่มันเป็นขุดอย่างเงี้ย แต่เป็น one block เฮ้ย ได้ฐานใช้ฟรีเว้ย แล้วก็ได้ชุดเกราะใช้ด้วย แจ่ม โอเค ชื่อถ้ามันต้องลบสามวันก็เท่ากับผมเล่นในแบบนี้มาแล้วประมาณ เท่าไหร่แป๊บหนึ่ง ถ้ามันต้องเล่นสามวัน ลบสามวันใช่ไหม ก็เท่ากับเราเล่นแบบนี้มาแล้วยังต่ำสามวันแน่นอน แถมไม่ได้นอนด้วย สามวันในการไม่ได้นอนในเกม ก็เท่ากับประมาณชั่วโมงหนึ่ง ว้าว กว่าผมจะทำครบห้าร้อยวัน ผมคงกลายเป็นปุ๋ยไปก่อน ผมไม่รู้อะเอาเอาซีรีส์นี้สักสิบ อี พี ไหมล่ะ ก็ อี พี ละเท่านี้ อี พี ละครึ่งชั่วโมง ยี่สิบ สามสิบ โอเค เดี๋ยวผมต้องโชว์อภินิหารฮึบนั่นแหละ สวย เข้า เข้าร่อง เข้าร่อง หันไปตีกันเองสิวะ โอ้เบอร์ดีนะปรับสายของไม่ตก I will do see it come back โอเค ถือว่างานยากเหมือนกัน ทำไมเก็บของเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีฟะ ชึบ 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 โอเค แล้วก็เอาไปเผาซะ ให้เรียบร้อย โอเคโอเค โอเค อมคือโอเคเสพอะไรแบบนี้เยอะเกินไปมันก็ไม่ดี แต่ผมไม่สน ชึบ เราเอา pickaxe เพิ่มอีกอัน นอนดิ ไม่ได้นอน กี่โมงแล้ว ช่วยบอกเวลาเถอะไอ้โรนัลโดจูเนียร์ชึบแหมออกไข่อีก มีไก่อยู่แค่ตัวเดียวแต่มันออกไข่เยอะเหลือเกิน เหมือนมันต้องการเพิ่มทายาทไก่ตระกูลไก่ของมันในที่นี้ ชึบ โอ้สิบแปดละ อีก อีกนิดเดียว ผมจะได้ไปกินข้าวอะผมว่าตอนนี้คนดูก็ใจจะขาดกับผมแล้วเหมือนกันเนี่ย คือ นะคนเดี๋ยวนี้สมาธิสั้น ผมไม่ได้ว่าคนดูนะผมก็สมาธิสั้นเหมือนคุณเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าคุณดูถึงตอนนี้ได้นี่คือแบบ สุดยอดอะ best of the best อะคนดู ผมนับถือใจ โอเค แหม เราขุดมาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บ่นไปขุดไป ชีวิตดีดีนะช่วงนี้ผมขี้เกียจขึ้นเยอะเลยนะหลังจากไปทำ short อะเพราะว่าคลิปยาวๆมันทำแล้วมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าไง แต่พอไปทำ short แล้วมันง่ายอะชีวิตอะไรก็ง่าย คือจะถ่ายคลิปก็ง่าย อะไรก็ง่าย คือถ่ายคลิปแป๊บเดียวไปทำอะไรได้เดี๋ยวผมบอกว่าตารางชีวิตผมมีอะไรบ้างในคลิปถัดๆไปนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ขุดไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวผมหา position ที่ดีก่อน เอาตรงนี้ไหม แล้วก็แบบถ่าย ผมว่าตรงนั้นแหละ น่าจะเหมาะ ไม่งั้นคุณก็ไม่กดเข้ามาดูหรอก นี่นี่ไงฐาน ฐานแบบสำเร็จรูปอึ๊บ เอาใส่อันไหนเท่กว่า ใส่ทองเท่กว่า ชึบ โอเค ถือว่าเสร็จสิ้นกันแล้วสำหรับ อี พี นี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ผมหน่อย พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณที่รับชมครับ